ทุกคนเลยนี่กูจะให้กูสามตัว รอเอารถ เพลงจบกูบอกเลข กูเอารถสามตัวทูบกับเลขกูบอกโตแล้วกัน ถ้ากูบอกแล้วมา กูเห็นหมดทุกอย่าง เห็นหมด กูมาเข้าฝันลูกกูมาคืน กูเป็นงูมาบอกลูกกูเลขมันหัวงู แดง แดงจึ้งครึ่งเลย นั่นละ งวดนี้คืองวดที่สาม บอกว่า คน ตามนั่นละ ต้องเปลี่ยนแปลงเด้อห้ามเปลี่ยนแปลงเด้อ785กับ0550บนกับล่าง เอาซ้ำนั่น
บ่ให้เปลี่ยนติปู
บอปูให้เอาซ้ำนั่น
785กับ0550
แม่นก็มาเข้าฝันลูกแล้วว่าให้เอาตัวนี้ งวดนี้มี8558ฟัง แล้วงวดนี้มี05อีกเลขล่างเลขล่าง เลขบน785
ผม785
ท่านยังคงเป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ไม่มีฝากลิงก์การพนันไม่มีทักข้อความไม่มีการเรียกเข้ากลุ่มใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าหากเห็นถือว่าเป็นมิจฉาชีพ 100%เต็มรับชมอย่างเข้มงวดครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมคลิปนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ไปรับชมคลิปกันครับก่อนไปรับชมคลิป ขอแค่คนละไลค์ขอแค่คนละแชร์1ไลค์1แชร์1กำลังใจ1ไลค์1แชร์1ความหมาย1ไลค์1แชร์1ความหวังไปรับชมคลิปกันครับ
เลขล่างสิมีศูนย์
ครับ
เบิ่งเลขทูปสิมีศูนย์บ่
ครับ
ให้ไปแล้ว05งวดก่อนให้แล้ว05
ครับ
งวดนี้จุดแต่สิมีศูนย์อีก บ่ฮู้ว่าสิศูนย์ ต้องเป็น05
รอลุ้นนะครับท่านผู้ชม
หยังก็ออกให้ทูบพละ
หาเอา58 85ลอตเตอรี่เบิดละปีหาเอา85 58
ลอตเตอรี่เอาตัวใดครับ
855 85เอา8558
8558
น้อยมากแล้ว
ตอนนี้จุดธูปขึ้นมาตัวแรกมันต้องเป็นศูนย์ ต้องมีศูนย์ตัวแรกอะ
เก้าบ่ เก้าศูนย์
น่าสิเป็นเก้า
ตัวแรกศูนย์
จุดยังสั้นจะจุด
น่าสิเป็นเก้า
แล้วใกล้ ที่ได้สอง
ธุสาธุ
บัดนี้ปู่ว่าปู่สิไปแล้วเด้อ
ปู่สิไปแล้วบ่ครับ
ปู่สิได้พักผ่อนจ้า ก็คือว่าให้มาแล้วล่ะปู่ให้มาแล้วปู่ฝากเฮามาแล้วปู่บอกว่าให้บอก FC ทุกคน ตามนั่นละ บ่ต้องเปลี่ยนแปลงเด้อห้ามเปลี่ยนแปลงเด้อ785กับ0550บนกับล่าง เอาซ้ำนั่น
ก็ให้เปลี่ยนอยู่ปู
บ่ปู่ให้เอาซ้ำนั่น
785กับ0550
แม่นมื้อคืนปู่ก็มาเข้าฝันลูกแล้วว่าให้เอาตัวนี้ งวดนี้มี8558ฟันไปเลย กับ0550
อืม
785เลข3ตัวน่ะ785ใครที่ตัดซื้อก็ตัดแต่ปู่ให้785 3ตัว เลขล่าง0550นี่สำนั่น ปู่คือให้เขาเป็นสะพานบุญปู่บอกว่าให้ซอยทุกคนให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำกันทุกคน ปู่ก็คือให้สำนั่นละบัดนี้ปู่ก็สิได้เวลาไปพักผ่อนแล้ว
เอาปู่สิไปพักผ่อนแล้วบ่เนาะครับ
ถ่ายเพียงนะ
น้องไทยบอกว่าบอกกูเนี่ยไปหวยไทยจะไปออก
ปู่แม่ปู่ดิ
อ่ะ โชว์
ไทย 100% ปู่บอกว่าไทย 100%เลย
โอ้ไปไทย
100%
ฮะ
100% รัฐบาลไทย 100% โชว์ก่อน
ไทย 100% เลย
อ่ะ
อ่ะ
นี่บ่ตัวนี้บ่
แม่นตัวนี้เลย
ตัวนี้ละ
โอ้
พิมพ์แล้วเรียบร้อย
พิมพ์เรียบร้อยกระบะเชงเลยนี่
3ตัวอันนี้ล่าง
ครับ
ปู่บอกแล้วบอกอีกปู่บอกแล้วบอกอีกเลยอ่ะ
มาทางนี้นะครับผม
อ่ะ
นี่ครับผมแม่น้ำนี้
เลขธูป
ทันเนาะนะครับท่านผู้ชมก็
อ่ะเดี๋ยวก็
ยังสงสัยเลขทูป
แป๊บนึง
ตอนนี้คือปูไปแล้วเขาสิแจ้งสว่างออกเลยเขาแจ้ง
เห็นเป็นเก้า
เลขธูป
สว่างปุ๊บเลย
น้อยแดง
956
เดี๋ยวหมุนดีๆนั่น
เอาวางไว้กันเลย
เนี่ย
นะครับผม
นี่
มันเคลื่อนนี่อันนั้นมันเคลื่อนนี่นะ
ตัดมุนเลย
เอาพี่น้องแคปเด้อ
ชัดเจนครับแคบครับท่านผู้ชม
ทางไลฟ์สดแคปเลย
ขนาดอยู่ในต้นอันนี้ยังเก็บมาคิดเอาเนี่ย
ครับ
กว่ามาเบิ่งสอบเก็บเถลือตอนนั้น
เจ็ดเทเลอร์เลย
บอกน้ำหมากไม่มา
785เลขทูปก็
อย่าบัง
956
โอเค
แต่แอด
เลขธูปได้ 956ตัวที่
เบาทีไม่เห็น ยังสงสัยนะ
เปิดให้นะครับ
ว่า
ใส่ว่ามีคนอยู่ทั้งนั้นบ่ผมยังสงสัยว่าคนอยู่นี่
เพิ่นเห็นมาเซ้าอยู่นี่
ฮะ
เพิ่นเห็นมาเซ้าอยู่คุณจันทร์นี่
อยู่
คุณจันนี่เห็นบ่เศร้าเลยบ่
เพิ่นอยู่นะ เพิ่นนั่งอยู่นั่นแม่นั่นน่ะ
นั่งอยู่ต้น
อยู่เทิงขององค์คานาคานาคีนั่นน่ะ
อ๋อต้องงามนั่นบ่ครับ
นั่นละอยู่นั่นละแล้วอยู่นั่นองค์ขาว
นั่งอยู่ตรง
นั่งอยู่
ๆถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นแบบเขาเห็นบ่
กลางต้นคูณ
ตรงกลางต้นเลยบ่
แม่
นี่นั่งอยู่ต้น
มีบริวารเพิ่นอยู่น่ะองค์นึง
กลางต้นคูณ
อืม เอาใครเห็นอะไรพิมพ์บอกด้วยนะครับ
นะครับท่านผู้ชมนี่เป็นตัวเลขของ
นั่งอยู่สองคน
นั่นละ
แม่นี
นั่งอยู่สองคนโตดโหมดอยู่เลยบ่
นะครับให้มางวดนี้นะครับ
อ๋อ
บนให้มาที่ 785
สองคนโตดหมดเลย
สองคนกดหมดเลย
บอกว่า
ครับ
เลขนั้นแหละว่าหันนะเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งคักๆคน
05 งวด
เอาเบิ่งกันนำกันเบิ่งนำกันเนาะ
เอา ผู้เขามาที่หลังเนาะ
งวดวันที่1กุมภา
แม่น้ำนีนะครับ
นะครับเป็นเรื่อง
บวงสรวงแก้บนนะครับ
มักจะตามเด้อนะครับท่านผู้ชม
ปู่นาคาย่านาคี
ก็มักตามเนาะ
ครับ เลขธูปที่จุดได้956ส่วนเลขที่ปู่เขียนให้785บน ล่าง 05 เม็ดเดียวครับเม็ดเดียว
585 เอาหา หลายๆ บอกค่ะ
อ่ะ
เม็ดเดียวอีหลีเนาะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
เม็ดเดียว ตามความฝันเป๊ะเลย
แขนเลย
ผู้ใดโทรมาเนาะ
มีสามตัวเนี่ยเป็นไห้
เนี่ย
ใส่ครับเอาแม่น้ำนี่หันมาพี่เนี่ย
อ่ะหันมาให้ไล่สดคนเบิ่งคักๆอีกจักรอบเบิ่ง
นี่แหละเนาะ
ครับ
ครับ
อ่ะมา
เอา
เออนี่
นี่ถือให้เบิ่งเบิ่งคักๆเบิ่งก่อนน่ะเอาลงต่ำๆอีกหน่อยนึง
ชี้เบิ่งคัก
มั้งพี่
ๆทางนี้ครับกล้องสามตัวทางนี้
เนี่ย กล้องอยู่ทั้งพี่นั่นละนี่ละชัดเจนเนาะ
956
งวดนี้เขาจะ
เอาไปแล้ว
ไป
อย่าใส่ เอาตรงๆ เนี่ยครับ เลขธูปจุดได้956ส่วนเลขปู่เขียนให้785ล่าง05นะครับ คุณจะมาถึงครับ
เพิ่งจะมาถึงครับโอเคเนาะ
โอเคเนาะ รอดูอยู่ ได้แล้วตามนั้นเลย
ครับผม
เช้าแล้วนะครับ มาไม่ทัน โอ้ยสามติดตามนะครับกดติดตาม
ไม่ได้เลขยังซื้อไหน
ขอมาแล้วมาแล้ว
อ่ะเพิ่นบอกว่าอันนั้นอยู่เทิงต้นคูนเพิ่นบอกเห็นคน
ไล่สดคนบอกว่าเห็นคนอยู่ทั้ง
อยู่ต้นงาม
คนบ่มีคนแต่คนเดียวล่ะ
ให้ละคนอยู่ใส่ ใส่
คนบอกว่ามีคนเห็น
แม่น้ำนี่เขาไปสี่เบิ่งเพิ่นอยู่หม่องไหน หึ
เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเนาะทั้ง
เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นว่าเพิ่นนั่งอยู่ไสไห
เห็นมีคนนั่งแต่ว่า
นั่งอยู่หันบ่
แอดมินเบิ่งไหนแอดมินก็บ่เห็นนะ
ไหบนไหนครับ โอ้เพิ่นนั่งอยู่เทิงๆน่ะ
ชมเลยนั่งกรรมฐานอยู่ขันเทิง
โอ้ อ๋อ
ชุดขาวๆของกู
ชุดขาว
อ่ะสำหรับไลฟ์สดนี้
องค์ปู่แนมเห็นนั่งอยู่เทิงๆ
ปังๆนะกูเอ้ยสวัสดีค่ะ
มีคนรับชมไลฟ์สดอยู่บอกว่าเห็นมีคนนั่งอยู่บนต้นคูน
ครับ
แต่แอดถ่ายอยู่นี่ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น
แต่แอดบ่เห็น นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอ
อ่ะ สุดท้ายนะครับก่อนที่จะยุติการไลฟ์สดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คนละไลค์ขอคนละแชร์สิ่งที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ตามด้วย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับรวยๆเฮงปังๆ
กด
ท่านยังคงเป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด ไม่มีปักลิงก์การพนันไม่มีทักข้อความไม่มีการเรียกเข้ากลุ่มใด ๆ ทั้งสิ้น ถ้าหากเห็นถือว่าเป็นมิจฉาชีพ100%เต็มรับชมอย่างเข้มงวดครับ